เชียงราย-พรรคประชากรไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรค วันที่ 26 เมษายน 2565 ณ หอประชุมบ้านสันติชัย หมู่ที่ 7 ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย พรรคประชากรไทยได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 1/2565 ซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งสำคัญเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการบริหารพรรค และประชุมจัดตั้งสาขาพรรค ลำดับ 17 พรรคประชากรไทย โดยมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัดต่างๆ และสมาชิกพรรคเข้าร่วมประชุมประมาณ 250 คน ในที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคได้เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรค และคณะกรรมการบริหารสาขาพรรค บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก รวมทั้งมีกฤตชัย พยอมแย้ม ผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร หมายเลข 29 ในนามพรรคประชากรไทย พร้อมผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หรือ สก. มาร่วมประชุมด้วย โดยผลการเลือกตั้งในที่ประชุมมีมติให้ดร.คณิสร สมลวน อดีตหัวหน้าพรรคคนล่าสุด ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกครั้ง โดยตลอดการจัดประชุมมีเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย ร่วมสังเกตการณ์ตลอดจนถึงสื่อมวลชน และทุกคนที่เข้าร่วมประชุมได้ปฏิบัติตนภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด
ในจังหวัดเชียงรายอยู่ก็มีเขต 7 ที่แม่จันเราก็มีหนึ่งสาขา เชียงแสนเราก็มีอยู่หนึ่งสาขา แล้วก็ห้วยซ้อนะครับ เชียงของเราก็มีหนึ่งสาขา แล้วก็วันนี้ที่นี่พญาเม็งรายก็มีสาขานะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านใดสนใจที่จะเป็นสมาชิกประชากรไทย ใกล้ตรงไหนไปสมัครตรงนั้นได้นะครับ